สวัสดีปีใหม่จาก Lucky Home สำโรงนะคะ
ทางเราพนักงาน Lucky Home สาขาสำโรงทุกคนมีคำอวยพรมาให้ลูกค้าค่ะ
ขอให้ลูกค้ารวยๆนะคะ
แล้วก็ขอให้ลูกค้าสุขภาพแข็งแรงตลอดปีเลยนะคะ
ขอให้ลูกค้ามีความสุขมากๆนะคะ
สุขภาพร่างกายแข็งแรงมีความสุขตลอดทั้งปีนะคะ
สวัสดีปีใหม่ลูกค้าทุกท่านค่ะ ขอบคุณลูกค้าทุกท่านนะคะ ที่มาอุดหนุนร้าน Lucky Home ของเราตลอดทั้งปีแล้วปีหน้ามาเจอกันใหม่นะคะ
สวัสดีลูกค้า Lucky Home สำโรงทุกคนนะครับ ปีใหม่นี้ขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรง ขายของดีเหมือนเทน้ำเทท่า แล้วอย่าลืมมาซื้อเครื่องเสียงที่ Lucky Home สำโรงนะครับ
สวัสดีค่ะ ลูกค้าทุกท่านทุกคนในปี 2568 ที่จะถึงนี้ ก็ขอให้ลูกค้ามีความสุขสุขภาพแข็งแรง นึกคิดสิ่งใดที่อยากจะได้อยากจะทำก็ขอให้สมปรารถนา ขอให้รวยๆทุกคนนะคะ สวัสดีค่ะ
ทางร้านผิดพลาดประการใดนะคะ ต้องขออภัยด้วยนะคะ ทางร้านของเรานะคะ พร้อมจะปรับปรุงให้ดียิ่งยิ่งขึ้นไปนะคะ เจอกันใหม่นะคะในปีหน้านะคะ กับโปรโมชั่นปังๆแบบนี้อีกเช่นเคยนะคะ บ๊ายบาย